แอปพลิเคชัน TSB Go Plus มาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน TSB Go Plus โดยก่อนจะรู้จักกับ TSB Go Plus นั้น เรามาดูกันก่อนว่าทำไมเราถึงทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา และแอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนอย่างไร เรามาชมกันเลย แอปพลิเคชันเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง บทนำ ปัญหาหลักของการเดินทางโดยรถประจำทางคือ ไม่สามารถคาดการณ์เวลาการเดินทางได้ เนื่องจากการจราจรหนาแน่นและอาจเกิดความล่าช้า แต่การใช้แอป TSB Go จากบริษัทไทยสมายบัส TSB จะช่วยให้ผู้โดยสารสามารถติดตามพิกัดการเดินทางและตรวจสอบค่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้การเดินทางมีความมั่นใจและคล่องตัวมากขึ้น โครงงานนี้ทำมาเพื่อจุดประสงค์ใด เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน รถโดยสารประจำทางของประเทศไทย เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างผู้ทดลองใช้สื่อสร้างสรรค์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผลงานสื่อสร้างสรรค์ได้รับการเผยแพร่มากกว่า 1 ช่องทาง 2. ผู้ใช้สื่อมีความพึงพอใจต่อสื่อมาก ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมวางแผน 2. นำเสนอแบบอนุมัติ 3. ออกแบบนำเสนอ 4. ลงมือทำ 5. ตรวจสอบงาน 6. ทำการแก้ไข วิธีการนำเสนอ นำ QR Code ของคลิปสื่อสร้างสรรค์ใส่ลงในโปสเตอร์เพื่อให้ผู้เข้าชมเรียนรู้วิธีการใช้งานบริการของแอปพลิเคชัน TSB Go Plus